มันเกิดหยังขึ้น
ขี่รถเหยียบตัว ตัวบ่หลีกไหม สวัสดีครับผมแจ็คโออิชิครับ
สวัสดีค่ะแววตาค่ะ
วันนี้เราจะไปใช้ชีวิตตามสไตล์
ไทยบ้านนอก
ไทยบ้านนอกนะครับ มื่อนี้จะไปหางุมหอยอยู่นอกแล้วลงอ่าง ถามแม่ก่อน
ลุงอ่ะ
อ่างเก็บน้ำ ไม่ใช่อ่างแบบนั้นเอา ไม่อยู่ด้านหลังรถยังไงอยู่นี่ เอาแล้ว
อะไรแม่ จ้ะ ลงอ่างลงอ่าง
แม่มาแล้ว แม่สวัสดีกล้องหน่อย
อ่า
โอ้แม่บ่ได้แต่งหน้า
พอแต่งหน้ากับสวัสดีอะไรที่เก่า
โอ้ยหน้าดำ สวัสดีไม่ได้สวัสดี
สำบายดีเจ้า
อืม
เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยไป
ยังบ่ได้เอาขึ้นมา
มารับสองสาวนะครับ
ครับส่งสาวไปลงอ่าง
รับสองสาวไปลงอ่าง
นักละขายขาย
สวัสดีจ้าตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะถึงแล้ว
ไปไปลงไปหาบักหอย
ไม่ใช่ดูแม่
นี่เหรอชุด นี่เหรอชุดใส่หาบักหอย
<laughs>
ไอ้แจ็คอย่าเอาลงยูทูบเลย
โอ้ยลงไปแห้งล่ะ
แท็กนำเลย
ไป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 ลงน้ำมาเร็ว
น้ำ
ไปไปลงน้ำมาเร็ว
เสื้อบ่ใส่บ่
ดูการแต่งตัวของเขานะครับ
ผู้สาวงามอายกล่องเฮ็ดหยัง
ไป ลุย
เรื่องกับบ่ใส่เสื้อแขนยาวคือกันกัน
บ่มี บ่เอาอย่างมาเลย แต่เสียกับสิว่ามีใส่ได้ถอดออก
ไปมันลงลงเล็กๆคุณยังสิเย็น ไปเมีย ไปเร็ว
กล่อง ว่าอยากถือน้ำว่าอยากเอาหัวถือน้ำ
เย็นเลยเด้บัดนี้
มึงก็น่าวะ มันคือสิเห็น
เอาพี่เร็วกะละมังมาหาแม่เห็นมั้ย
เออได้ไหม
ไม่ได้ เดี๋ยวสิหาบักหอยใหญ่บักหอย บักหอยยังกับแม่
หอยหวาน
เออบักหอยหวาน
อีแม่เอิ้นบังหอยทับทิม
เอื่นบ่คือกันจักคน
เออมันคือมันคือทับทิม
อ๋อเล่นน้ำมันที่นี่บอกให้ว่าหาหอยว่าไปเล่นน้ำมันนี่
ให้เราไปอย่าง
เอาเบิดหอยยังก็เอา
เอาล้นนมนี่เด็ก ลืมนึกว่าถึงมันห่อน
บักหอยจูบอยากได้แต่บักหอยจูบ
เออมันถือถือ
บักหอยจูบก็อยากได้
เอออยากกินหอยจูบ
มันมีก็เอาเหิงๆมันสิ สิเห็น
แต่จักหน่อยแล้ว
เป็นอย่างมัน
เนี่ยคือได้บักหอย
หนึ่ง
นี่ดิ
โอ้ได้กินไม่ได้ทอดได้
นี
ต้มมาเด้อ
่
หนาวบ่หน่อยนี่ ถุงก็ใส่
เราได้แล้วนะครับ
ได้ไหมคะ แจ็คโออิชิค่ะ
นี่ไง นี่ไงบักหอย
โอ้ ย ไหนว่าจะหาหอยใหญ่ไง
หน่วยแรกแกนี่ อันนี้ลูกมันปล่อยไป
ไปไป ใส่ใส่ นี่แม่มันตัวมีอย่าง
นี่ไงครับ เราเจอแล้ว
เจอแล้ว เจอแล้ว เจออะไร
เถียได้
หวาน
อันนี้ตัวเล็กนะครับ
ไอ้ยังเล็กอยู่
อันนี้ตัวหน่อยมันแต่ว่าเก่าคือเก่า
ได้หนาว
หอยหวาน อันนี้ว่าแม่นลูกมันเลยได้นี่
มือคือบ่ถึงว่ะ
นี่
เน่
อุ้ย มือบ่ถึง
อันนี้
บ่
บัตรมุเจ้าเอื้อนหยังนี่หอยหยังนี่
เออ อันนี้เอิ้นหอยหวานแม่นว่าแม่ เขาเจ้าเอิ้นหอยหวานหรือเอิ้นเอาเอง
หอยหวาน
อันนี้
แต่ว่ามันหวานเขาเอิ้นเขาเอง
อันนี้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง
เอื้อนเอาเองเอื้อนเอาเองเพราะว่าหอยบาดอันอีหลีเนี่ยมันตัวน้อยๆนึง
เออ แล้วแต่ไผสิเอิ้นหยังเกาะ
คล้ายๆหอยจูบ
อันนี้มันหน่วยใหญ่นี่ อันนี้มันหน่วยน้อยมันนี่
ใส่ว่ะหอยเย่โอ้ดีใจเด้ว่ะ
อ้ายกับน้อง
ใจยังไงว่าถิ่มลงคุลงถัง
นี
เอ่อ
นี่ไงบักหอยจูบ แต่ว่ามันตายแล้ว
อุ้ย
ใหญ่บ่ใหญ่บ่เบิ่งเกือบซ้ำมือข่อยอรด
โอ้หอดกับหมู ปลามันเป็นยังก็เป็นหอยอันนี้ เฮ้ย
ได้ไหม
ได้อยู่เด้อหุ่นมาเบิ่งหุ่นอยู่ในคุ
ไอ้แจ๊ค
เออในในกระมังครับพี่น้องครับ เบิ่งมาเบิ่งบักหอยใหญ่ เนี่ยบักหอยใหญ่ให้เพิ่นเบิ่งกันนะ
เอาไป
เอาซ้ำนี่ละมื้อนี้ เบิ่งพี่
เอาถึงของ
อันนี้น้องหาได้นั่น
คนสวย
คนน่ะ
สวยสวยสวยเบิด
แผนกหาบักหอยใหญ่
สวยๆสิบโมงซุมื้อ
บ่
สิบโมงยังตื่น
มา
คนสวย เบิ่งครับ บักหอยใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่เอาซ้ำนี่ละพอได้ไปกิน ไอ้เรื่องบักหอยจูบบักหอยเล็บม้า
ใส่ๆขอเบิ่งหอยจูบหน่อยจ้ะ โอ้ยบ่เห็นดอก
นี่บักหอยจูบพี่น้อง นี่ครับ บักหอยจูบนี่บ่กินนะนี่บักหอยจูบเสียไปเลี้ยง เสียไปเพาะพันธุ์ อันนี้บักจักบักหอยยังสรุปเลยกันยังท่านได้หูจักซื้ออยู่นี่บักหอยนี่ แต่หน่วยใหญ่กินได้ครับผมบ่ตายเคยกินแล้ว
เป็นเงินสองร้อยซื้อเลขมัน ก็ถือจักบาท
นี่ มันไกลๆได้พี่น้องอันนี้หอยจูบนะจ๊ะ
หอยขมจ้ะหอยขม
เออหอยขมนั่นแหละ <laughs> ส่วนอันนี้ก็เป็นหอยใหญ่แต่ไม่รู้ว่าชื่อหอยอะไรก็เอื้อนว่าบักหอยใหญ่ล่ะ และอันนี้ก็คือบากหอยเล็บม้า พอได้พัดพี่น้อง กินแรงวันนี้ครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าขั้นไหนถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดสับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย
คือบ่ถ่ายหนัง
เนื่องจาก วันนี้เรามางมหอยเด้อเบิ่งอันนี้เด้อบัดที่นี้
บ่ได้เมื่อดอกมื้อนี้
แจ็คเซฟแจ็คเป็นสร้างแจ็คด้วยมือนี้
เรียบร้อยอีหมุนล้อยกล้อมาได้หรอบ่
บ่ได้โยกแล้วแม่บ่ออกละ
ยกมาให้ไฟ
เป็นจั่งใด มันเกิดหยังขึ้น
ขี่รถเหยียบตัว ตัวบ่หลีกไหม
มันสิต่ำตอนประสบการณ์ชีวิตได้เดินกลับบ้านค่ะ
มันคือ
งมหอยแล้วแล้วได้ย่างเมื่อเฮือนจะประมาณสามโลได้อยู่ดอกคือ
ผมมาเดือด ที่เห็นแล้ว
สี่พุ่นนะพะนะโอ้
เพื่อที่จะเพื่อนเห็นไหม
มีรถมีรถอ่าเอียงก็มีม้าขาวมาช่วยแล้วหรือเปล่า
หมาจำ
ม้าขาวมาแล้ว
มันมีเบอร์มันที่เราแล้ว ที่บอก
เอาถ่าย
อ่ะเราจะเอาลงเพจแล้ว
ม้าขาวมาช่วยแล้ว
เอามา
มาแหล่มาแหล่มาช่วยแล้วเย้
เพิ่นคือเพิ่นปลอดภัยแล้วเพิ่นขึ้นมาได้เพิ่นยกมือบ๊ายบาย
รอดแล้วรอดแล้ว
เพิ่นปลอดภัย